วันนี้ตื่นเช้ามา ดูข่าว ปอท.จะคุมแชทไลน์เหตุผลเพราะว่า ไลน์เนี่ยมันไปกระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติเว้ย ไอ้ไลน์เนี่ยมันไปกระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติยังไงวะ กูอ่านข่าวนี้แล้วก็ไปนั่งนึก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 ดู อ๋อไอ้หมีตัวนั้นใช่ไหมที่มันชอบมาซ้อมกระต่ายบ่อยๆเนี่ย ไอ้นั่นใช่ไหมคือผู้ก่อการร้ายอังกอร์อีดะปลอมตัวมาเนี่ย ส่วนหัวใจในไลน์ป๊อปนี่แม่งก็คงจะเป็นสัญญาณกดระเบิดตึกใบหยกละมั้งกูว่ามันถึงได้ไปกระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติ ประชาชนจะเล่น Facebook เล่นไลน์ บอกให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังเดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติ แล้วทีตอนมึงหาเสียงเลือกตั้งเล่า ไม่ระมัดระวังตัวเองกันมั่งอ่ะ ตอนหาเสียงเลือกตั้งนะ เราเปิด Facebook ขึ้นมามันก็จะมี status ของเพื่อนเรา ตื่นแล้วนะกินข้าวอยู่ ไปทำงานรถติดจุงเบยพอเลื่อนขึ้นไปข้างบนก็จะมีรูปไอ้หน้าหนวดคนนั้น มัน เบอร์มันและพรรคการเมืองของมัน ขึ้นเด้งขึ้นมาหน้าฟีดพวกเราตลอดทั้งที่เราก็ไม่เคยไปกด ติดตามพวกมัน แต่มันเด้งขึ้นมาเพราะว่ามันซื้อโฆษณา ไม่ได้อยากรู้เลยมึงไปทำอะไรที่ไหนไปหาเสียงที่ไหนกูไม่ได้อยากรู้กูไม่ได้เลือกมึงอยู่แล้วกูเลือกชูวิทย์ แต่ก็ต้องทนดูพวกเราต้องทน กูกดติดตามสาวแม็กซิม หวังจะได้กดไลค์รูปสาวๆพวกนั้นก็เจอ status ของมึง feed ทับขึ้นมากดรูปสาวแม็กซิมกูจมหายลงไปตลอดเพราะมึงซื้อโฆษณาตัวแพงสุด มึงกระทบกระเทือนความมั่นคงของกูมึงไม่ห้ามตัวเองกันบ้างแล้ว แล้วไอ้พรบคอมพิวเตอร์เนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็คือเครื่องมือทางการเมืองใช่ไหม ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนมาแม่งก็ใช้ อภิสิทธิ์มาก็แบนเว็บไซต์ฝั่งตรงข้ามแล้วก็บอกว่ากระทบกระเทือนความมั่นคง ยิ่งลักษณ์มาก็แบนเว็บไซต์ฝั่งตรงข้ามแล้วก็บอกว่ากระทบกระเทือนความมั่นคง คือกูไม่มีปัญหาอะไรหรอกที่พวกมึงจะฆ่ากันเองจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลย ตามสบาย มึงแบนเว็บไซต์พวกฝั่งตรงข้ามได้ตามสบายตราบใดที่มึงไม่มายุ่งกับเว็บไซต์โดจินของกู มึงจะทะเลาะกัน จะ ลากเก้าอี้ถอดรองเท้าไล่ปลาหรือจะแบกอาก้าไปยิงกันในสภากูไม่มีปัญหาแต่นี่มันเดือดร้อนกูเว้ย ปอท.มันไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า เฮ้ยความมั่นคงที่มันบอกเนี่ยที่มันพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร เอาเราจะแชทกันเป็นส่วนตัวคุยกับกิ๊กหรือว่าอะไรพวกนี้มันไปละเมิดความมั่นคงของพวกมันหรือเปล่า กูไม่รู้เจ้าหน้าที่ประเทศไทยแม่งยิ่งงี่เง่าอยู่ คุณต้องออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะว่าคุณจะตรวจสอบยังไงอะไรแบบไหน ก่อนที่จะมาบอกว่าคุมแชทไลน์เนี่ย นะ คือมันต้องแยกให้ออกระหว่างความมั่นคงกับเสรีภาพของประชาชนน่ะ มาระดับไหนอะความมั่นคงคืออะไร ความมั่นคงก็อาจจะอย่างเช่น ไอ้คลิป ผู้ก่อการร้ายตัวปลอมอังกอริดาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นถือว่าเป็นความมั่นคงหรือว่าข่าว รัฐประหาร ข่าวลือเรื่องรัฐประหารอันนี้ถือเป็นความมั่นคงได้ แล้ววิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองนักการเมืองอันนี้ถือว่าเป็นความมั่นคงไหม กูว่าไม่ใช่หรอกถ้ามึงบอกว่าอันนี้คือความมั่นคงมึงนั่นแหละเผด็จการถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ยคุณต้องออกมาให้ สัมภาษณ์ให้ชัดเจนกว่านี้ว่าความมั่นคงที่คุณว่าเนี่ย มันคืออะไร ให้สัมภาษณ์แค่นี้เนี่ยประชาชนเขาแตกตื่นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพรบคอมพิวเตอร์ ฝากรัฐสภาด้วยไปแก้ไขเถอะ ผมอ่านดูหลายข้อแล้วผมว่ากฎหมายข้อนี้เผด็จการ นะเพราะมันจัดอยู่ในหมวดความมั่นคงและความมั่นคงของมันเนี่ย ความหมายมันกว้างเหลือเกิน สุดท้ายแล้วไอ้ความมั่นคงมันก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่แฟร์ว่ะไม่ยุติธรรม นะฝากไปแก้ไขหน่อยโอเคครับ